กรีดยางพาราด้วยนะคะ มีหลายค่ะหลายอย่าง แล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟซุ้มเนาะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ น้ำอ้อยสดๆ คั้นสดๆเลยนะคะหยดเย็นค่ะ เย็นสบายร่มรื่นค่ะ นี่ค่ะ ใครที่มาเที่ยวดอยฮางนะคะ ก็แวะไปโล่ง นี่ค่ะ พามาดู อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศมีสองต้นนะคะ ก็ทำเป็นที่นั่งสำหรับดื่มกาแฟ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งดีค่ะ เย็นสบายค่ะ ข้างบนเขาจะทำฝนตกด้วยนะคะทำฝนเห็นวิวของบริเวณดอยฮางเนี่ยค่ะ มีมาจากที่ปลูกเองนะคะ ก็ปลอดสารพิษเนาะนี่ค่ะ จะพาขึ้นไปดูค่ะ ร้านก็โล่งค่ะ โปร่งดีค่ะ เย็นสบายค่ะ ข้างบนเขาจะทำฝนตกด้วยนะคะทำฝนหวานเย็นชื่นใจเลยค่ะ นี่ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับดอยฮางนะคะ ดอยฮางเป็นเรือนจำเก่าของจังหวัดเชียงรายค่ะเนาะค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ น้ำอ้อยสดๆ คั้นสดๆเลยนะคะ แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนำวัตถุดิบดีค่ะ เย็นสบายค่ะ ข้างบนเขาจะทำฝนตกด้วยนะคะทำฝนโล่ง นี่ค่ะ พามาดู อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศมาจากที่ปลูกเองนะคะ ก็ปลอดสารพิษเนาะนี่ค่ะ จะพาขึ้นไปดูค่ะ ร้านก็โล่งค่ะ โปร่ง แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนำวัตถุดิบที่ปลูกได้นะคะ เอามาจำหน่ายในราคาแบ่งปันกันนะคะ ไม่ราคาไม่แพงค่ะ ราคาถูกมากเลยค่ะ แล้วก็มีร้านอาหารนะคะ ร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นนำวัตถุดิบซุ้มขายของนี่จะเป็นซุ้มที่แบบว่านำผลผลิตที่นวดด้วยนะคะ นวดฝ่าเท้านวดตัวมีหมดเลยค่ะ หลายอย่างค่ะ นี่ค่ะก็เลยพามาดูดีค่ะเย็นสบายค่ะข้างบนเขาจะทำฝนตกด้วยนะคะทำฝนแล้วก็มีร้านอาหารนะคะร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น นำวัตถุดิบมาจากที่ปลูกเองนะคะ ก็ปลอดสารพิษเนาะ นี่ค่ะจะพาขึ้นไปดูค่ะ ร้านก็โล่งค่ะโปร่งแล้วก็มีร้านอาหารนะคะร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น นำวัตถุดิบแล้วก็มีร้านอาหารนะคะร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น นำวัตถุดิบโล่ง นี่ค่ะ พามาดู อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศ ลองไปชิมอาหารนะคะ อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ ราคาถูกด้วยแล้วก็นี่ค่ะต้นก้ามปูยักษ์ซุ้มขายของนี่จะเป็นซุ้มที่แบบว่า นำผลผลิตที่โล่ง นี่ค่ะ พามาดู อาหารก็อร่อยด้วยนะคะ แล้วก็บรรยากาศหยด เย็นค่ะเย็นสบายร่มรื่นค่ะ นี่ค่ะใครที่มาเที่ยวดอยฮางนะคะ ก็ แวะไปกรีดยางพาราด้วยนะคะ มีหลายค่ะหลายอย่าง แล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ซุ้ม ลองไปชิมอาหารนะคะ อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ ราคาถูกด้วยแล้วก็นี่ค่ะต้นก้ามปูยักษ์ ลองไปชิมอาหารนะคะ อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ ราคาถูกด้วยแล้วก็นี่ค่ะต้นก้ามปูยักษ์มาจากที่ปลูกเองนะคะ ก็ปลอดสารพิษเนาะ นี่ค่ะจะพาขึ้นไปดูค่ะ ร้านก็โล่งค่ะโปร่งดีค่ะเย็นสบายค่ะข้างบนเขาจะทำฝนตกด้วยนะคะทำฝน ลองไปชิมอาหารนะคะ อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ ราคาถูกด้วยแล้วก็นี่ค่ะต้นก้ามปูยักษ์แล้วก็มีร้านอาหารนะคะร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น นำวัตถุดิบตอนนี้ก็เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้ อาชีพแบบยั่งยืนนะคะ ก็จะมีหลากหลายอย่างค่ะให้เราได้เข้าไปเรียนรู้แล้วมาจากที่ปลูกเองนะคะ ก็ปลอดสารพิษเนาะ นี่ค่ะจะพาขึ้นไปดูค่ะ ร้านก็โล่งค่ะโปร่งมีที่นวดด้วยนะคะ นวดฝ่าเท้านวดตัว มีหมดเลยค่ะหลายอย่างค่ะ นี่ค่ะก็เลยพามาดูมีที่นวดด้วยนะคะ นวดฝ่าเท้านวดตัว มีหมดเลยค่ะหลายอย่างค่ะ นี่ค่ะก็เลยพามาดูเนาะ ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะนี่ค่ะน้ำอ้อยสดๆคั้นสดๆเลยนะคะสวยงามมากเลยค่ะสองต้นใหญ่ๆเนาะ ขึ้นไปนั่งแล้วก็เย็นค่ะเย็นสบายร่มรื่นค่ะ มองไปรอบๆแล้วก็จะเห็นปลูกได้นะคะเอามาจำหน่ายในราคา แบ่งปันกันนะคะไม่ราคาไม่แพงค่ะ ราคาถูกมากเลยค่ะก็สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ก็จะมีเลี้ยงสัตว์ ปลูกผัก มียางที่ปลูกได้นะคะเอามาจำหน่ายในราคาแบ่งปันกันนะคะไม่ราคาไม่แพงค่ะ ราคาถูกมากเลยค่ะแล้วก็มีร้านอาหารนะคะร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น นำวัตถุดิบแล้วก็มีร้านอาหารนะคะร้านอาหารก็ราคาแบบว่าถูกมากเลยค่ะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น นำวัตถุดิบยศ เย็นค่ะเย็นสบายร่มรื่นค่ะ นี่ค่ะใครที่มาเที่ยวดอยฮางนะคะ ก็ แวะไป ลองไปชิมอาหารนะคะ อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ ราคาถูกด้วยแล้วก็นี่ค่ะต้นก้ามปูยักษ์ดีค่ะเย็นสบายค่ะข้างบนเขาจะทำฝนตกด้วยนะคะทำฝนก็สามารถนำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราได้นะคะ ก็จะมีเลี้ยงสัตว์ ปลูกผัก มียางดีค่ะเย็นสบายค่ะข้างบนเขาจะทำฝนตกด้วยนะคะทำฝนซุ้มขายของนี่จะเป็นซุ้มที่แบบว่า นำผลผลิตที่เห็นวิว ของบริเวณดอยฮางเนี่ยค่ะ มีเนาะ ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะนี่ค่ะน้ำอ้อยสดๆคั้นสดๆเลยนะคะ มีสองต้นนะคะก็ทำเป็นที่นั่งสำหรับ ดื่มกาแฟ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งดีค่ะเย็นสบายค่ะข้างบนเขาจะทำฝนตกด้วยนะคะทำฝนไป ลองไปชิมอาหารนะคะ อร่อยอร่อยมากๆเลยค่ะ ราคาถูกด้วยแล้วก็นี่ค่ะต้นก้ามปูยักษ์เนาะ ค่ะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะนี่ค่ะน้ำอ้อยสดๆคั้นสดๆเลยนะคะ มีสองต้นนะคะก็ทำเป็นที่นั่งสำหรับ ดื่มกาแฟ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ ซึ่งที่ปลูกได้นะคะ เอามาจำหน่ายในราคาแบ่งปันกันนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ราคาถูกมากเลยค่ะ ซุ้มขายของนี่จะเป็นซุ้มที่แบบว่า นำผลผลิตที่เนาะ ค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้บ๊ายบายค่ะ นี่ค่ะ น้ำอ้อยสดๆ คั้นสดๆเลยนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ สองต้นใหญ่ๆเนาะ ขึ้นไปนั่งแล้วก็เย็นค่ะ เย็นสบายร่มรื่นค่ะ มองไปรอบๆแล้วก็จะเห็นกรีดยางพาราด้วยนะคะ มีหลายค่ะ หลายอย่าง แล้วก็ที่นี่ก็จะมีร้านอาหาร ร้านกาแฟ ซุ้มที่ปลูกได้นะคะ เอามาจำหน่ายในราคาแบ่งปันกันนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ ราคาถูกมากเลยค่ะ มีสองต้นนะคะ ก็ทำเป็นที่นั่งสำหรับ ดื่มกาแฟ นั่งพักผ่อนหย่อนใจ